นะคะทางด้านของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน แก่ประชาชนชาวอำเภอแม่เปิลอำเภอชุมตาบง แล้วก็อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาว ชุดยาเวชภัณฑ์ แล้วก็มีการพระราชทาน ในเรื่องของ ผ้าห่มกันหนาวนะคะให้กับในพื้นที่ของอำเภอแม่เปิลจำนวน หนึ่งพัน คน ที่อำเภอชุมตาบง แล้วก็อำเภอแม่วงด้วยนะคะอีกอำเภอละ หนึ่งพัน คนด้วยกัน ก็จากสถานการณ์ภัยหนาวของอำเภอแม่เปิลอำเภอชุมตาบง และอำเภอแม่วงนั้นเริ่มมีอากาศหนาวเย็นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากภูมิประเทศนั้นเป็นพื้นที่สูงแล้วก็ติดภูเขา โดยในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นบริเวณประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่ทำให้พื้นที่นั้นประสบกับสภาวะอากาศหนาวเย็น เด็กผู้สูงอายุผู้ไร้โอกาสนะคะก็จะ ได้มีการขาดแคลนผ้าห่มกันหนาวแล้วก็ได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ท่านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศหนาวในครั้งนี้ค่ะจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวชุดยาชุดเวชภัณฑ์พระราชทานนะคะมามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของอากาศหนาวเย็นและมีขวัญกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันให้พ้นวิกฤตภัยในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีซึ่งราษฎรค่ะได้มีได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ